แล้วก็มีหลักการใช้ verb to do verb to be verb to have นะครับ modal verb ต่างๆ ในช่อง krunan ตอนนี้มี 600 กว่าคลิปนะครับ หน้า 33 นะครับ ของหนังสือ Say Hello Say Hello 6 นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ก็มาเข้าในเรื่องกันเลยนะครับ ขึ้นบทที่ 4 แล้วนะครับ Unit 4 คือหน่วยที่ 4 Animals สัตว์ต่างๆนะครับ complete นะครับแปลว่าทำให้สมบูรณ์ this แปลว่าเหล่านี้นะครับ sentence แปลว่าประโยคนะครับ แต่เวลาแปลเป็นไทยแปลว่าจงทำประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์นะครับ ความจริงแล้วเหล่านี้นะครับ จงทำประโยคเหล่านี้ ก็แล้วแต่สำนวนจะแปลนะลูกนะจงทำประโยคเหล่านี้นะครับ ความจริงแล้วเหล่านี้ เดี๋ยวคุณครูแปลว่าเหล่านี้ดีกว่า มันจะได้ตรงนะครับกับความหมายนะเหล่านี้นะครับจะได้ตรงความหมายนะครับ this แปลว่าเหล่านี้นะครับ sentence แปลว่าประโยคนะครับ complete แปลสมบูรณ์นะภาษาอังกฤษมันก็อย่างนี้นะครับ แปลกลับหน้ากลับหลังนะครับ ไม่เหมือนภาษาไทย ก็ขอให้คำ adjective มานะครับว่า small ซึ่งแปลว่าเล็กนะครับ มีให้รูปนกมานะครับ bird แปลนก bee แปลว่าผึ้งนะลูก ant แปลว่ามดนะครับ ก็ประโยคแรกคือ a bird is small เราเติม small เข้าไปนะครับ แปลว่านกตัวเล็กนะครับ but แปลว่าแต่ว่านะครับ a bee ผึ้งนะครับ is นะครับ ให้เติมว่า smaller than นะครับอ๋อ than มีอยู่แล้ว smaller than a bird ก็ผึ้งแต่ผึ้งเล็กกว่านกนะครับ and และนะครับ and ant มด is the นะครับ smallest นะครับ แต่มดเล็กที่สุดนะเติมเข้าไปตามนี้นะครับ เดี๋ยวขยับไปด้านซ้ายนิดหนึ่งเผื่อศีรษะคุณครูบัง มาข้อนี้นะครับ fast เร็วนะครับ greyhound นะครับ greyhound greyhound ทุกทีครับ greyhound นี่เป็นสุนัขพันธุ์ greyhound นะครับสุนัขชนิดหนึ่ง horse ม้านะครับ cheetah เสือชีตา a greyhound นะครับสุนัขพันธุ์ greyhound นี่ is fast เร็วนะครับ วิ่งเร็วนะครับ แต่คุณครูเขียนว่าเร็วในที่นี้ก็คือวิ่งเร็วนั่นเองนะครับ but a horse is faster นะครับ than a greyhound แต่ม้าเร็วกว่านะครับ เร็วกว่า greyhound and a cheetah is the นะครับ fastest นะครับ แต่เสือชีต้านั้นนะครับ เร็วที่สุด โอเคนะ ไปไวเลยนะ heavy นะครับ แปลว่าหนักนะครับนักมวยรุ่น heavyweight คือรุ่นที่หนักที่สุดที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดนะครับ pig หมูนะครับ buffalo นะครับ ควายนะครับ elephant elephant นะครับ แล้วแต่อ่านนะครับ ช้างนะครับ A pig is heavy นะครับ หมูนั้นหนักคือมีน้ำหนักมากนะครับ but a buffalo is heavier than a pig นะครับ a pig โทษทีครับ แต่ควายนั้นนะครับหนักกว่าหมู And an elephant is the heaviest นะครับ heaviest นะครับ heavier ก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม er นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยน y นะครับ เปลี่ยน y เป็น i นะครับ เติม est นะครับ heaviest นะครับก็เน้นนะตรงนี้นะ อย่าไปใส่เป็น h a h e a v y นะครับ ก็จบหน้าที่ 33 นะครับ ช่วงนี้คุณครูรีบทำคลิปนะครับ ให้ทันกับความต้องการของนักเรียนนะครับ ในช่วงโควิด ก็เป็นอย่างไรอย่างไรเสียก็ขอขอบใจทุกๆคนนะลูกนะ ที่เข้ามาติดตามคุณครูนะครับ ก็ช่วยกันบอกต่อนะครับนะ ถ้าเห็นว่าคลิปของคุณครูมีประโยชน์นะครับ คุณครูพยายามช่วยให้เต็มที่นะครับ แต่ไม่ได้เฉลยให้100%นะครับ ในบางหน้านะครับลูกนะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.